สวัสดีครับ ด้วยเหตุผลใดนะครับ รถเกียร์คานิวานคันนี้นะครับเพิ่งจะออกใหม่ป้ายแดง จึงต้องมาลอกฟิล์มออกเพื่อเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ความจริงกันนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับเพิ่งจะออกได้ไม่กี่วันนะครับ ก็มาทำการลอกฟิล์มเพื่อเปลี่ยนใหม่นะครับ ด้วยเพราะด้วยเหตุผลใดนะครับ ถึงต้องมาลอกฟิล์มออก เพราะลูกค้าคันนี้นะครับ เคยใช้ฟิล์ม วีดูปอง อยู่แล้วนะครับ เป็นรุ่น VCM Series นะครับ รุ่นนี้ลดความร้อนได้สูงสุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกรถคันใหม่นะครับ เป็นรถเกียร์คานิวาน ได้ฟิล์มแถมมานะครับ ลูกค้าเลยลองใช้ดูนะครับ ปรากฏว่าใช้ได้ไม่กี่วันนะครับ ก็เลยตัดสินใจมาลอกออกเพื่อจะเลือกใช้ฟิล์มตัวเดิมที่เคยใช้นะครับ เป็น วีดูปอง นะครับ ตัวรอบคันนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วี ซี เอ็ม สองสิบ ส่วนตัวบานหน้านะครับ บานหน้าตอนนี้ช่างกำลังเป่าฟิล์มอยู่นะครับ ทาบฟิล์มอยู่นอก เดี๋ยวจะติดด้านในนะครับวันนี้ บานหน้าเลือกเป็น วี ซี เอ็ม สามสิบ นะครับ ความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวสลูปนะครับ เลือกเป็น วี ซี เอ็ม ศูนย์ห้า ความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ลูกค้าเคยใช้แล้วนะครับ เลยมั่นใจนะครับว่า แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับว่า วี ซี เอ็ม Series ของ วีดูปอง นะครับ กันความร้อนได้มากกว่าฟิล์มแถมถึง สาม เท่าตัวนะครับ อันนี้เป็นกระจกสำหรับตัดฟิล์มนะครับ อันนี้เราตัดฟิล์มที่กระจกนะครับ ไม่ไปกรีดที่รถ ไม่ต้องกลัวรถของท่านจะเกิดรอยมีดนะครับ ที่กระจก ห้องติดฟิล์มของเราเป็นห้องแอร์มาตรฐานนะครับ เป็นแอร์จริงนะครับ เพื่อให้ได้มีความเย็นนะครับ ในชั้นบรรยากาศทำให้ฝุ่นไม่ลอยนะครับ ไม่ฟุ้ง ทำให้งานติดตั้ง มีเม็ดน้อยที่สุดนะครับ เรียกว่างานติดตั้งของเราป้องกันทุกจุดนะครับ ทั้งภายนอกและภายใน ฟิล์มดีนะครับ ต้องคู่กับงานติดตั้งที่ดีนะครับ อย่างตัวแผงนี่นะครับ เราจะมีการป้องกันนะครับ งานติดตั้งดีนะครับ คู่กับฟิล์มที่ดีเป็นของคู่กันนะครับ ฟิล์ม วีดูปอง VCM Series นะครับ รับประกันคุณภาพนาน แปด ปีเต็มนะครับ ป้องกันความร้อนได้ดี จากคนที่ใช้แล้วนะครับ จะรู้เลยนะครับว่า ดีกว่าฟิล์มทั่วไปอย่างไร ไม่ฉะนั้นรถคันนี้นะครับ รถใหม่ป้ายแดงเลย จึงต้องมาลอกฟิล์มแถมเพื่อเปลี่ยนใหม่นะครับ จากตอนแรกคิดว่าจะลองใช้ดูก่อนนะครับ ปรากฏว่าทนไม่ไหวกับความร้อนนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งฟิล์ม นะครับฟิล์มที่ดีงานติดตั้งที่ได้มาตรฐาน เชิญได้นะครับที่นครยนต์ออโต้ซาวด์ ยินดีให้บริการครับ